มาแล้วมาแล้วปิ้งปลาโตใหญ่ๆสบายดีตอนเช้าพบกันอีกแล้วกับช่องตะวันพาแซบพามวลโอ้นังเฝ้าปิ้งปลาป่าะนี่ไม่ได้เลยเอาเนาะโบจักซิเว้าเลยตีเล็กกระไดเจ็บแซ่บต้องกันนี่ปิ้งปลาหากระชิจับมาใหม่ๆหม่แต่ตลาด จะรด้กิจหมดเนาะคนเฝ้าปิงป่าเนี่ยเนาะเอาไปใส่หนาวหนาวเย็นเย็นได้ในนึ่งมือน,นี่ทาเกือไปหน่อยเสียบอยู่เลยล่ะเข้าเหนียวหอนๆอนเนาะเอาพอสำเนี้ก่อนคลิปนี้